สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ Benz นะครับ อี สองสี่ศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ลูกค้ามีกุญแจรีโมทอยู่แล้วนะครับ แต่กดใช้งานไม่ได้นะครับ รีโมทเสียนะครับ ลูกค้าต้องการให้ทำกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นขั้นตอนการลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ ครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลงผ่านระบบ โอ บี ดี นะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ เป็นทรงโครเมียมสวยงามนะครับ ทดสอบนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz แล้วกุญแจรีโมทเสียนะครับ กุญแจรีโมทกดใช้งานไม่ได้นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการรับทำกุญแจรีโมทรถ Benz ทุกรุ่นนะครับ